กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Jack Kee Forza นะฮะ
สวัสดีนะครับ วันนี้นะฮะวันนี้ มีโอกาสได้ สั่งซื้อผ้าเบรกมาเลยครับแต่จริงๆแล้วซื้อมานานแล้วนะซื้อมาได้น่าจะ 4-5 วันแล้ว พอดี เจ้าผ้าเบรกติดรถนะฮะ ก็คือผ้าเบรกหลังเนี่ย ใช้มาตั้งแต่ออกรถมานะตอนนี้เข้าปีที่2แล้วนะครับ ระยะกิโลก็อยู่ที่ เกือบ 30,000 โลแล้วนะฮะเหมือนมันเริ่มจะเหลือน้อยลงนะฮะผมก็เลย มีพี่คนหนึ่งแนะนำมานะครับเขาแนะนำเป็นตัวนี้นะ เป็น EBC นะครับเห็นไหมฮะ เป็นผ้าเบรกตรงรุ่นเลยนะครับก็คือว่ามันสามารถใช้ได้กับ เบรกหลังของ Forza 350 ของเราได้นะฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยฮะเขามีให้เลือกเป็นแบบ คาร์บอนนะฮะตัวนี้ผมเลือกเป็นคาร์บอนมานะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็น ออร์แกนิกน่าจะเป็นออร์แกนิกนะแต่ทีนี้ผมมาสั่งผิดมา <laughs> ผมตั้งใจจะเลือกออร์แกนิกนะแต่ว่าลืมดูว่า โลโก้ของมันนะครับหน้าฉลากของเขาเนี่ยเขาเขียนว่าคาร์บอนนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า เมื่อซื้อมาแล้วเดี๋ยวเราจะ มาลองกันเลยว่า ผ้าเบรก EBC ของ Forza 350 ตรงรุ่นเนี่ย เมื่อติดตั้งแล้วนำไปใช้งานเนี่ยมันจะ ได้ผลดีแค่ไหนหรือดีกว่าของเดิม ยังไงนะฮะแน่นอนว่ามันเป็นคาร์บอนนะก็น่าจะดีกว่าเดิมอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ ก่อนที่จะมีการติดตั้งเข้าไปเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีการถอดนะ ถอดอะไรบ้างนะครับก็เบื้องต้นเลยที่ผมรู้ก็คือ ถอดท่อนะฮะถอดท่อถอดเซ็นเซอร์นะฮะแล้วก็แค่นั้นแหละไม่ต้องถอดล้อนะ เปลี่ยนผ้าเบรกก็จะถอดแค่ ชุดท่อแล้วก็เซ็นเซอร์นะฮะเดี๋ยว ไปดูกันเลยนะครับว่า วิธีการติดตั้งผ้าเบรก มันจะทำยังไงบ้างนะ มันต้องเริ่มด้วยอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะสิ่งที่ต้องเตรียมนั่นก็คือ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับถอดพวกท่อนะ ผมจะเป็น Block ไฟฟ้านะโอซุกะนะครับสะดวกดีนะตรงนี้ ลูกบล็อก เบอร์ 14 นะครับ รถไม่ได้ล้างเลยนะครับช่วงนี้ ล้างก็ไม่ได้นะฝนตกนะครับ หลายคนน่าจะเจอแบบผมนะฮะ เบอร์ 14 นะเมื่อกี้ใส่เบอร์ 16 ออกมาแล้ว เอาจริงแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ ท่อเดิมนี้ยิ่งง่ายเลย เผอิญว่า เราเบื่อท่อใบนี้แล้วไง โอเค น็อตปกติดีนะครับ ถ้ามี Block ไฟฟ้ามันก็จะเร็วไง โอเค ตัวนี้เป็นท่อ Hobby Me นะครับ เสียงก็จะทุ้มๆ หวานๆนิดนึงนะ พอดีช่วงนี้ฝนนะฮะ อาจจะถอดยากนิดนึงนะ ถอดท่อมาแล้วนะฮะ ตัวนี้เป็นท่อแต่งไง ปลายท่อแต่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ใกล้ๆนะฮะ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น เบรกหลังนะ เบรกหลังของ Forza 350 นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะ มาเปลี่ยนตัว ผ้าเบรกของตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะถอดมันออกมานะครับ ตัวนี้น่าจะเบอร์ 12 นะ เดี๋ยวหาเบอร์ 12 กัน เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่ถอดเลยนะฮะ เรามาลุยครั้งแรกด้วยกันนะ ใช่เลย เป็นลูก Block เบอร์ 12 นะครับ ถอดออกมา ง่ายมากนะครับ ดูว่ามันจะได้ไหม เอาได้ โอเค ใกล้หมดแล้วจริงๆด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ แต่ก็ใช้ได้อยู่อีกระยะหนึ่งนะครับ ใช้อยู่ได้อยู่น่าจะราวๆ 2,000 ถึง 3,000 โลนะ แต่ว่า เราซื้อมาแล้วนะ <laughs> ซื้อมาแล้ว ก็อยากจะเปลี่ยนนะครับ โอเค เดี๋ยวเอากล้องมา ให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะครับ และนี่คือ ปั๊มเบรกหลังของ Forza 350 นะครับ แล้วก็ตัวผ้าเบรกเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันเริ่ม บางลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะ แทนที่ด้วย ตัวนี้นะฮะ EBC นะครับEBC จาก England นะ Made in England นะครับ Heavy Duty Urban Formula EBC Brake นะครับ เขาบอกว่าเป็นของที่ ค่อนข้างที่จะหายากนะแต่ยังพอมีขายอยู่นะฮะนานๆของจะเข้ามาทีนะฮะถ้าเกิดว่า มีของเข้ามานะครับพี่ที่เขาแนะนำมาเขาบอกว่าให้รีบซื้อเอาไว้นะเดี๋ยวมันจะหมดนะครับ โอเคนะ ก็อันนี้เราๆเกือบๆ 30,000 โลนะเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูใกล้ๆแล้วกันนะว่า ใน 30,000 โลเนี่ยผ้าเบรกมันจะเหลือแค่ไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าการใช้งานของเราด้วยนะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย จะใช้งานการเบรกเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันไง บางคน เล่นเบรกหลังอย่างเดียวบางคนก็เบรกหน้าด้วยนะ ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยนะครับขึ้นเขาลงเขาอะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็เป็นการใช้งานทั่วไปนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะเราจะมาถอด ตัว ชุดเดิมออกก่อนแล้วกันนะครับน็อตอีกตัวหนึ่งนะหลังจากที่เราถอด ตัวนี้เสร็จนะเป็นเบอร์ 12 เหมือนกันนะ จะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้นะฮะ ถอดน็อตเบอร์ 12 ออกมานะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ นี่นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ย สามารถถอดมา service ได้ง่ายนะฮะ แล้วเราก็ แงะออกมาเลยนะครับ นี่หลุดออกมาแล้วโอ้โห นี่ฮะดูสภาพ 30,000 โลนะฮะ ถือว่ามันเบรกไม่ค่อยอยู่นะเพราะว่า ตัวเนื้อผ้ามันเริ่มแบบ ยังไงอะมันบางแล้วก็ เบรกเริ่มลึกนะฮะ ก็สมควรแก่เวลาที่จะเปลี่ยนแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะ ข้างหนึ่งก็ บางนะฮะบางเหมือนกัน ก็ เกือบแล้วนะ <laughs> อีกนิดเดียวเองนะครับอีกนิดเดียวเอง เปลี่ยนก่อนนะดีแล้วนะครับดีกว่าแบบใช้อยู่แล้วมันหมดไปนะ ก่อนอื่นมาเดี๋ยวผมมาทำความสะอาดก่อนนะ ทำความสะอาดตัวปั๊มก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าจุดนี้เนี่ย มัน ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไร มันอยู่ลึกอะนะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมเขาไม่ดีไซน์ให้ตัวปั๊มมันอยู่ข้างหลังนะเหมือนพวก อะไรนะ PCX กับพวก ADV อะไรแบบนี้นะฮะ ADV ตัวเล็กนะ พอมาไว้ข้างในปุ๊บกลายเป็นว่ามันเป็นจุดอับนะฮะ แต่หลายคนเขาก็ย้ายไปอยู่ข้างหลังนะถ้าเกิดมีงบนะ เดี๋ยวผมจะมา เช็ดทำความสะอาดก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวผมหาแป้งก่อน ฝุ่นเพียบเลยนะครับข้างหลัง เดี๋ยวใส่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาล้างอีกทีหนึ่งฮะ ดูนะฮะดูเศษฝุ่นนะฮะ ผมจะใช้เครื่องเป่าเลยกัน โอเคนะครับ เราจะเริ่ม นำตัวใหม่เนี่ย ใส่เข้าไปแทนที่นะฮะ นี่ มาดู ตรงรุ่นเลยนะ เป๊ะเลยนะครับ ขา ของเก่ากับของใหม่นะ นี่นะฮะ อย่าลืมแกะตัว ที่เป็น แผ่นนี้นะฮะ แกะออกมาด้วยนะ เหมือนรถยนต์เลยนะครับ เป๊ะ แล้วก็ใส่เข้าไป เท่ากันเลยนะ จะมีอยู่แค่ข้างเดียวนะ อีตัวนี้นะ มันจะอยู่ข้างที่เป็นลูกสูบนะ เนี่ยฮะ เห็นไหม แต่อยู่ข้างนี้เนี่ยครับ ข้างที่เป็นลูกสูบ เพราะว่าสังเกตง่ายๆนะ มันมีรอยลูกสูบอยู่นะครับ เวลาเราใส่เราก็ ใส่เข้าไปแบบนี้นะ แบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ บ้าไม่ใช่นะมันถูกกำหนดทิศทางอยู่แล้วนะ ใส่ผิดมันจะใส่ไม่ได้นะครับ นี่ฮะ ก็นี่ใส่เข้าไป แบบนี้เลยนะครับ ระวังนะครับระวังบาดมือนะ แล้วก็เอาอีกข้างนะฮะใส่ แบบนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะ <laughs> นี่เลย เรียบร้อย แค่นี้เราก็จะ ดันกลับเข้าไป เคาะนิดนึง พอดีไม่ได้ซื้อชุด ทำความสะอาดชุดปั๊มเบรกมานะ อ้าวลืม ต้องยืดออกนะครับ จะได้เข้าได้พอดีนะนี่ฮะ แบบนี้เลย แล้วก็ ร้อยน็อตเข้าไปนะ น็อตตัวนี้มันมีกันคลายด้วยนะครับ สีเขียว ผมก็ลืมซื้อมานะ กันคลาย เดี๋ยวค่อยใส่ แป๊บหนึ่งจัดระเบียบตัวนี้ก่อน ทางมันนิดนึงนะ อย่ากดแรงนะเดี๋ยวผ้าเบรกเป็นรอยนะ แค่นิดเดียวพอนะ ออกแรงนิดเดียว เพราะว่าผ้าเบรกมันค่อนข้างหนานะครับ โอเค ผมจะหยอดกันคลายนิดนึง ผมมีแต่เป็นสีแดงนะครับ <laughs> ใช้ไปก่อน ใช้นิดเดียวพอ ใช้ประแจเบอร์17จับไว้ ก็ แน่นแล้ว แค่นี้ เรียบร้อยนะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะฮะผ้าเบรกนะฮะ ง่ายมากนะฮะ เมื่อกี้ก็ทางไปนะ เข้ามาอีกแล้ว ทางนิดเดียวนะ ระวังผ้าเบรกเป็นรอยนะครับ จริงมันจะมีเครื่องมือของมันอยู่นะ เอาไว้ทาง แต่ว่านี่เป็นการแบบ ใช้ของที่มีก่อนแล้วกันนะใส่ได้แล้วนะครับ ไปเราก็เอา น็อตนะฮะ เป็นน็อตเบอร์12นะครับ ของเดิมมันนั่นแหละ อย่าลืมนะ ตอนนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับ ลืมใส่นี่ชิปหายเลยนะฮะ ไม่ใช่ชิปหายนะ ดิสเบรกหายนะฮะ โอเค เทคนิคการขันน็อตก็คือแบบว่า ใช้มือขันเข้าไปก่อนแล้วกันนะก่อนที่จะ ลงดาบด้วย ชุด Block ไฟฟ้านะครับ เรียบร้อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อย ติดตั้งผ้าเบรก EBC นะฮะ ติดตั้ง ง่ายง่ายมากนะฮะแค่มีเครื่องมือนะฮะ แค่เรามีเครื่องมือก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองกำดูก่อน ให้ดูแล้วกันนะ นี่นะฮะ คือแบบว่า เดี๋ยว ลองปรับมือเบรก เบรกมันจะเหมือน ตื้นนะฮะ เพราะว่าผ้าเบรกมันหนานั่นเอง แจ๋วเลย เยี่ยมนะฮะ โอเคนะครับ สำหรับประสบการณ์ ในการเปลี่ยน ผ้าเบรกครั้งแรกนะ <laughs> ก็ ไม่ยากเลยนะไม่ยาก เพียงแค่เรามีเครื่องมือนะ มี ประแจนะครับเดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้ในข้อมูลเพิ่มเติมของคลิปแล้วกันนะ ท่านสามารถเข้าไปดูได้ว่าใช้อะไรบ้างในการถอดนะฮะเดี๋ยวก็พิกัดของผ้าเบรก EBC นะว่า มีขายที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันตอนท้ายคลิปนะครับจะทดสอบ การใช้งานนะครับว่า มัน feeling ครั้งแรกนะ feeling ครั้งแรก มันจะแตกต่างจากเดิมหรือเปล่านะฮะแน่นอนว่าผมเชื่อว่ามันแตกต่างอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ผ้าเบรกของเดิมเนี่ย ก่อนที่จะเปลี่ยนนะครับ มันหน้าตามันเป็นยังไงนะก็มันเริ่มเห็นเนื้อของ ที่มันแตกลายงาอยู่ข้างในนะ แล้วมันก็เริ่มบางบางแล้วด้วยนะฮะ มาวัดกันดูเลยว่า มันเหลืออยู่กี่มิลนะครับ ใช้เวอร์เนียวัดนะฮะ เดี๋ยว เอาขอบออกก่อน เหลืออยู่ประมาณแค่1มิลลิเมตรนะครับ1มิลลิเมตรนะครับ ข้างละ ดูข้างนี้บ้างนะ มิลกว่าๆนะเหลืออยู่มิลกว่าๆอย่างเงี้ย ถือว่าน้อยนะ ก็คือมันยังใช้งานได้แหละแต่ว่า เพื่อความปลอดภัยของเรานะเราก็ไม่รู้ว่า บางทีเราใช้ไปเราลืมไงถ้ามีโอกาสก็เปลี่ยนได้เลยนะอันนี้เรา 30,000 กิโลนะครับ 30,000 กิโลเมตร ผมเปลี่ยนที่เรา 30,000 กิโลเมตรก็คือเป็นผ้าเบรกชุดแรกเลยนะครับตั้งแต่ออกรถมานะเป็นของนิชชินนะฮะ ของติดรถมานะครับทีนี้เราก็ นี่ฮะ ตรงนี้เลยนะ EBC Carbon นะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะไป ลองใช้งานดูนะว่า มันจะดี เหมือนที่พี่ เขาแนะนำมาหรือเปล่านะครับโอเคไปชมกันเลยนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปลองนะ ตะกี้ผมล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า ไหนๆก็ถอดมาแล้วนะ ถอดมาแล้วแล้วก็ล้างไปเลย ล้างตรงนี้ก่อนนะฮะ เพราะว่า เดี๋ยว ค่อยล้างชุดใหญ่อีกรอบ สัมผัสแรกนะฮะ ก็คือมันมีความนุ่มมากนะฮะ แตะแล้วมันติดมือดีมากเลยนะ เยี่ยมเลยครับ โอเคนะฮะ ก็หลังจากที่ ทดสอบ ใช้งานนะ หลังจากที่มีการทดสอบใช้งาน หลังจากที่มีการติดตั้งเสร็จใหม่ๆนะ พอแตะเบรกเข้าไปเนี่ยมันเหมือนจะไม่อยู่นะครับ เพราะว่า หน้าของผ้าเบรกมันยังไม่ถูกเปิดนะครับ ก็น่าจะต้องรันอินสักราวๆ500 กิโลนะ ส่วนใหญ่ ก็จะประมาณนั้นนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะต้องถึงขนาดนั้นจริงไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะต้อง ลองไปใช้ แล้วก็ขี่ทุกๆวัน เพราะว่าผมใช้งานรถทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่หลังจากที่เปลี่ยนใหม่ๆเสร็จเลยเนี่ย เปลี่ยนเสร็จใหม่ๆเรียบร้อยแล้วเนี่ย ความหนาของผ้าเบรกเนี่ยมันเยอะขึ้นนะ ก็คือเวลาเรากำเบรกเนี่ยฮะ มันจะ นิดเดียวนะ ระยะก็คือระยะการกำเนี่ยมันนิดเดียวจริง ติดมือดี นุ่มมือดีนะฮะ เพราะว่าเบรกของผมเนี่ยมันเป็นปั๊มที่เปลี่ยนมาแล้วด้วยนะฮะ ก็อนาคต จะยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ถ้าเกิดเบรกดีขนาดนี้แล้ว ผมถือว่าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วเห็นผล แน่นอนนะ ก็อย่าลืมนะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะ เดี๋ยวผมแปะ ลิงก์เอาไว้ให้นะฮะ EBC ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีนะครับ